สวัสดีครับวันนี้เรามาวัดพระธาตุหริภุญชัยจังหวัดลำพูนนะครับ งานประเพณีแปดเป็งหรือ สรงน้ำพระธาตุหริภุญชัยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็ทุกวันก็จะมีขบวนจากหัววัดต่างๆ ที่จะนำ ประชาชนมาสรงน้ำนะครับเราชมบรรยากาศนะครับ ชมบรรยากาศไปนะครับ ก็เราเดินเข้ามายัง ในวัด นี้เราถึงประตู หน้าวัดนะครับ เราจะไปสรงน้ำพระธาตุหริภุญชัย
เป็นพยานในวันนี้ ร่วมกันใน สำนักพระธาตุอานิสงส์ของการสรงน้ำพระธาตุนั้นก็ได้ให้พี่น้องคณะทาชุ่มอกชุ่มใจชุ่มเนื้อเย็นใจไปทันใดก็จะบ่มี ความศัตรูบ่มีคนอิจฉาบ่มีคนเล่าขวัญนินทานะครับนอกจากนี้ก็จะได้ส่งฤทธิ์ดีไปอ่านสวดวรณาจุเที่ยงจุประกาศเลยเนอนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีนางสาวทิพวรรณนะครับจันตะคะ พร้อมด้วย ญาติพี่น้องได้อุทิศบุญกุศลได้มาบูชาขันเข้าได้มาเป็นเจ้าภาพขันเข้าให้กับการหา
ครับตอนนี้จุดแรกก็เป็น
ญาติแม่สุทิพย์นะครับวังออนนะครับได้หารายชื่อพิพาทไปก็มีไปหนึ่งพันห้าสิบบาทนายพระราชดนัย
ดอกไม้ขมิ้นส้มปล่อย นะครับที่จะสรงน้ำพระธาตุหริภุญชัย
วังวอนได้อุทิศบุญกุศลขันเข้าหนึ่งขันไปหาหลวงฟ้า วังวอนนะครับห้าสิบบาท
เราขมิ้นส้มปล่อยก่อนนะครับ
มาบูชา และมาเป็นเจ้าภาพขันเข้านะครับคุณสายันดวงรักชัยนี่
เราขึ้นไปกราบพระก่อน
ได้ตังเข้าไปหานายไพวันนันตาหนึ่งขันห้าสิบบาท
กราบพระธาตุหริภุญชัยนะครับ
นายสายันดวงรักชัยเนตรนะครับได้ตังเข้าไปหาเจ้ากรรมนายเวรห้าสิบบาทนะครับผลนอกจากนั้นก็ไปมีนางสาวสุวรรณ
ในพระวิหารหลวง อันนี้เป็น
พัฒนานะครับได้ตังเข้าไปหาคุณสมรักคุณรักหนึ่งขันห้าสิบ
คลังนะครับ เราไปกราบพระประธานในพระวิหารก่อนนะครับ
นะครับ สุวรรณาได้ตังเข้าไปหาเจ้ากรรมนายเวรหนึ่งขันห้าสิบบาทพี่น้องคณะสัตยา ท่านใดมีเจ้าภาพที่มันเป็นกุศลที่พี่น้องคณะสัตยาจะให้จะหอมเขียนรายชื่อคนเดียวได้เลยเด้อถ้าหากคุณแม่เขียนไว้ชัดเจนก็ขอสามเณรได้ช่วยกันโน้เอารายมาเอาชื่อของ น้องคณะสัตยา เข้าทางเข้านะครับเพื่อพี่น้องคณะสัตยามีแต่ความสุขความเจริญต่อไป
เราไปยังจุด วัดพระธาตุหริภุญชัยนะครับจุดนี้
นอกจากนี้ก็ไม่มีคุณสุรศักดิ์สิทธินนท์พึ่งพรหม
ด้านข้างพระวิหารนะครับ เราไป
นะครับและพี่น้องคณะสัตยาหลายผู้หลายท่านด้วยกันที่มาจดเอารายมาชื่อที่ได้อ่านรายชื่อไปและหากมีพลาดไปขอสุมาอภัยตัวเนอร์นะครับและไม่มีร้อยตำรวจเอกบัญญัตินะครับดาเตชะและพี่น้องคณะสัตยาหลายผู้หลายท่านได้มาร่วมทำบุญในครั้งนี้สองร้อยบาท
ติดตามกันนะครับ ก็ ประชาชน
ร่วมกับ
มากมาย
แถมท่านหนึ่งนะครับหนึ่งร้อยบาทอุทิศบุญกุศลไปหาบรรพบุรุษ
ที่มาสรงน้ำพระธาตุนะครับ
ที่ได้ล่วงลับดับขันไปนะครับหากว่า
อันนี้เป็น เขาพระสุเมรุ
บ่ได้ยินรายชื่อใดเป็นอันเป็นกุศลของพี่น้องคณะสัตยาเมื่อทำบุญแล้ว
จักรวาลจำลองนะครับ ก็มีไม่เห็นบ่อยนักนะครับก็จุดเด่นของวัดพระธาตุหริภุญชัยอีกจุดหนึ่งนะครับ
ก็จะได้ เป็นบุญเป็นกุศลเป็นอนาคาบุญที่พี่น้องคณะสัตยาได้ตั้งอกตั้งใจนะครับขณะนี้มีพี่น้องคณะสัตยาสาธุชนได้หลั่งไหลกันมาเป็นวันรองสุดท้ายวันพรุ่งนี้จะเป็นวันพระใหญ่วันศิษย์ใหญ่นะครับอนุโมทนาบุญสำหรับพี่อ้ายใต้หัวพี่น้องคณะสัตยาคุณพ่อคุณแม่คุณลูกคุณหลานที่ได้มาร่วมกันเป็นครอบครัวบุญกุศลที่พี่น้องคณะสัตยาได้
วันนี้วันรองสุดท้ายพรุ่งนี้วันวิสาขบูชาวันสุดท้ายนะครับ
มาร่วมกันสร้างวันนี้ ขอให้เทวุเทวดาจะได้อภิบาลบันดาลดลให้พี่น้องคณะสัตยา
ประชาชนหลั่งไหลมา เนืองแน่นเลยนะครับ
ที่ได้อกตั้งอกตั้งใจครับสะท้อนย้อนกลับไปเป็นร้อยเท่าพันเท่านะครับ อ่าคุณพ่อจะทำบุญตั้งใดคุณพ่อเขียนชื่อใส่เลยนะครับหรือว่าจะตานขันเข้าไปหาใบยาพยะฮือหายลวดเข้าดงดำ ฮือใดกาดแก้วข้ออากุศลข้อหายกังวลลองไปแห่เสียงคุณพ่อเอาจตุปัจจัยใส่ในตู้บริจาคอนุโมทนาบุญในครั้งนี้เตยเนอร์นะครับวันนี้ได้มีโอกาสมาสละสลงสรงน้ำพระบรมธาตุเจ้าหริภุญชัยในข่วงแก้วอารามของวัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหารสถานที่ที่พี่น้องคณะสัตยาได้ประทักษิณและอยู่ในข่วงแก้วอารามงามผ่องแผ้วเป็นจังหวัดที่มีผู้คนนั้นยิ้มแย้มแจ่มใส ไปทางใดก็มีแต่ความสุขความเจริญนะครับได้ประกาศเอื้อนเชิญชวนเน้อนะครับท่านใดที่สละสลงสรงน้ำแล้วจะขึ้นมาให้มาหอมจามจิตเจตนาศรัทธาสิบบาทก็ตาห้าบาทก็ตามจะว่าเอางามเต้าใดก็ได้หากแม้นว่าจะจดเอารายมาชื่อเขียนชื่อให้ชัดเจนเน้อกระผมจะได้ประกาศรายคณะศรัทธา อันเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดีที่เราได้มาร่วมกันอุปถากอุปถัมภ์วันนี้มีอุบาสกอุบาสิกาถือได้ว่าเป็นพุทธบริษัทเป็นบริษัทสี่อันมีภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาทำให้ศาสนาพุทธนั้นเจริญรุ่งเรืองมา สองพันหกร้อย กว่าปีนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ที่พี่น้องคณะสัตยามาสละสลงสรงน้ำได้กราบสักการะ บูชาองค์พระบรมธาตุเจ้าหริภุญชัยก็เปรียบเหมือนกับเขาได้มาเข้าเฝ้าองค์ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งเป็นผู้แทนของพระพุทธเจ้าที่ได้นำเอาพระบรมสารีริกธาตุย่อยเต็มบาทหนึ่งได้นำมาประดิษฐานที่นี่และให้พี่น้องคณะสัตยาได้มากราบสาระสักการะบูชานะครับนอกจากนี้ก็ไม่มีคุณสุรศักดิ์วัฒนาจักรคุณสวัสดิ์ศรีวิชัยและนางอัมพรศรีวิชัยได้ตั้งจิตตั้งใจได้มา
เป็นบรรยากาศด้านข้างนะครับก็ประชาชนมาแขวนระฆังนะครับ
เป็นเจ้าภาพขันเข้าแหมหนึ่งขันเพื่ออุทิศบุญกุศลไปหาคุณพ่อถนอมศรีวิชัยห้าสิบบาทอนุโมทนาบุญขอบพระคุณพี่น้องคณะสัตยาที่ตั้งอกตั้งใจวันนี้
ก็ นำกรวยดอกไม้มา กราบไหว้บูชานะครับปีนี้ก็ มาตรการโควิดก็เริ่มผ่อนคลายนะครับประชาชนก็เริ่มมาสรงน้ำมากขึ้นนะครับ
ขอเทวดาเทวาเจ้าไว้รักษาผู้ใดของตา
มุมทั้งสี่มุมนะครับถ้าสังเกตดูก็จะมีกุมภัณฑ์หรือเรือยักษ์
นับตั้งแต่นี้สู่สัมปทานเพราะอย่ามาปาดมาอย่ามาต้อง
ปกปักรักษา
คือสูงต่างกินสูงต่างผู้ยอมเข้าไปในบอกเกิดเรา
คนก็ส่งน้ำ คนก็
บุญกุศลของพระบรมธาตุเจ้าหริภุญชัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดพระธาตุหริภุญชัย
เวียนเทียนรอบ
และองค์พระประธานในวิหารพระพุทธแห่งนี้
เพราะว่าพรุ่งนี้วันวิสาขบูชานะครับ
และบารมีของครูบาเจ้าศรีวิชัยซึ่ง
ประชาชนก็จะมากสักหน่อย
ครูบาเจ้านั้นได้มาบูรณะปฏิสังขรณ์วิหารพระพุทธแห่งนี้นับว่าพี่น้องคณะสัตยามีบุญกุศลที่ได้ทำตามวันนี้จะโปรดบันดาลให้พี่น้องคณะสัตยาทุกท่านสาธุชนทุกท่านครับที่ได้ตั้งอกตั้งใจ ได้บุญบารมีครับสนองย้อนกลับไปให้พี่น้องคณะสัตยา
ตรงนี้เป็นราง
สืบทอดมา
สำหรับรับน้ำส่งน้ำที่ทุกคน
นายวิเวทีวีให้
นำขมิ้นส้มปล่อยมานะครับ
วันนะของโสภาสง่าศรี
จะมีรางเข้าไปยังใน
การชื่อชื่อทีวีพระองค์
พระธาตุหริภุญชัยนะครับ
ครับ นอกจากนี้
สามารถมาจุดนี้ได้เช่นกันนะครับ
คุณนายตา การสิทธิ์นะครับนายตาการสิทธิ์พ่อรถแม่ดานะครับ นะครับผู้ใด อนุเคราะห์นั้นให้คุณเปิ้ลนะครับ ได้ตามไปหาพ่อตาการสิทธิ์พ่อรถแม่ดำนางตาอนุโมทนาบุญเด้อนะครับนอกจากนี้ก็จะได้ตามไปหานางหมูวินันนะครับใส่ในตู้บริจาคเงินนะครับ คุณแม่
ตลอดหนึ่งองค์น้ำดื่มหนึ่งชุดนะครับน้ำดื่มเด้อแม่มานี่เลยแม่นั่งเลยขันเข้าครับแม่ ขันเข้า
ครับบรรยากาศตอนนี้ก็ประมาณสิบแปดนาฬิกาช่วงเย็นก็ประชาชนจะมากนะครับเนื่องจาก
ช่องแรกคือชื่อแม่เนาะช่องที่สองชื่อ นะ ขอบคุณครับเด็กหญิงจิตดาภาวันกาพินตาหาพ่อเกิดแม่เกิดและตาหาเทวดาประจำตัวน้องจิตดาภาพี่น้องขอให้จิตดาภาที่มั่นขวัญยืนเนาะขอให้เจริญดีขอให้ได้มั่งได้มีตลอดไป
อากาศไม่ร้อนเกินไป นะครับ จะเห็นว่าผู้คนก็ทยอยมากันนะครับประชาชนในจังหวัดลำพูนและ จังหวัดใกล้เคียงนะครับ
ขอบคุณครับ
ก็ประเพณีแปดเป็งหรือสรงน้ำพระธาตุหริภุญชัย
บุญติบุญตามขอเชิญมาที่ในเรื่องบุญกุศลบุญญาราศีบุญบารมีคุณงามความดีได้เพื่อคือหมู่เฮาเจ้าภาพมาปาสารแสงบอกพอเสื้อ
จะจัดขึ้นทุกปีนะครับ สำหรับท่านที่พลาด โอกาสไม่ได้มา
ได้มาร่วมแรงร่วมใจสารปัจจัยเป็นการขึ้นขันต้อนรับเข้าสู้
ในปีนี้นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีหน้าก็
พระองค์พระสงฆ์องค์พระเจ้าแฟนจังหวัดในวันภาคเหนือพรุ่งนี้จะเดินทางมา
ช่วงนี้นะครับ ก่อนวิสาขบูชาก็สามารถมาได้
ร่วมสาธุอนุโมทนากับคณะศรัทธา ตำบล ปูนเอานั่งห้าร้อยตนแม่เพราะฉะนั้นขันเข้านี่สำคัญนะที่เป็นแห่งใหญ่เนาะ นะครับเป็นแห่งใหญ่
จุดนี้เป็นรถบุษบกนะครับซึ่งเชิญน้ำสงฆ์พระราชทานมา
ขอวันนี้ เออไม่มีกำลังถือก็เป็นเก่ง
ในวันแรกของการจัดงานนะครับก็อยู่ด้านข้าง
เออ
ชมใกล้ๆนะครับ ขบวนที่ ขบวนน้ำสงฆ์ซึ่งประดิษฐานในรถบุษบก ในวันแรกที่ได้นำน้ำสงฆ์พระราชทานมานะครับ กำลังถ่ายรูปนะครับ เป็นบริเวณด้านข้างพระวิหารนะครับด้านหลังเป็นหอ ระฆังหรือหอกังสดาลนะครับ บริเวณนี้เป็นด้านข้างพระวิหารหลวงเนาะ จุดนี้ก็จะสามารถมองเห็น เจดีย์ ธาตุหริภุญชัยได้นะครับ ไปชมตัว พระธาตุหริภุญชัยอีกครั้งหนึ่งนะครับ จุดนี้เป็นจุดพระเกจินะครับซึ่ง
รายชื่อของหมู่เฮาที่
จุดนี้ก็จะสามารถ
มาก็ลำดับที่วิหารวัดแห่งนี้ศีลวาจาสมาธิและสถานที่เป็นควรที่หมู่เฮาเจ้าข้าได้เป็นพุทธศาสนิกชนอุบาสกอุบาสิกาที่ดีของศาสนาพุทธวันนี้เป็นว่าพระพุทธเจ้าจะปรินิพพานมาแล้ว
นั่งสมาธิแล้วก็ บูชาพระธาตุได้เช่นกันนะ
สองพันหกร้อย กว่าปี แต่ได้มีผู้แทนนั่นคือพระธรรมอันเป็นคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนให้คนทุกคนเป็นคนดีมีจิตอันบริสุทธิ์ละเว้นความชั่วและมีจิตที่จะได้